สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกคุณอยู่กับซ่ามรมส้มอมรานะคะ พามางานนี้ Hennessy Artistry นะคะ The Global Art of Mixing แล้วก็มาดูกันว่าเขาเอาอะไรมา mix กันบ้าง งานนี้เนี่ยตั้งแต่เดินเข้ามาเลยทุกอย่างเป็นการ mix ที่ลงตัวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Artist Line Up คืนนี้นะคะ แต่ละชื่อที่ส้มได้ยินมาเนี่ยเรียกว่าสุดยอดทุกวงเลย ไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับงานนี้ตามมาเลยค่ะ ก็ถ้าพูดถึงความแปลกแล้วก็แหวกแนวนะคะ ก็ต้องยกให้ Hennessy เขาแหละค่ะ ดูอย่างชื่องานเนี่ย ยาวมาก Hennessy Artistry The Global Art of Mixing แล้วมันแปลกยังไง มันแหวกแนวยังไง หลายๆ คนคงจะได้ไปชมงานของ Hennessy มาแล้วนะคะ ที่ RCA เมื่อปี 2012 ตอนนั้นก็เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลย ครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่เขาเอามา mix กันก็คือวงของญี่ปุ่น ชื่อวง PE'Z นะคะ วง Miami Horror จากออสเตรเลีย วงไทยเราไม่น้อยหน้าค่ะ มีวง The Begins และวง Flure เดี๋ยวตามเข้าไปดูเลยว่ามันจะมันขนาดไหนสำหรับ Hennessy Artistry ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณตีนะคะ ซึ่งเป็น brand manager ของ Hennessy ค่ะ คอนเซปต์ของงาน Hennessy Artistry เนี่ยคืออะไร
คอนเซ็ปต์ก็คือการเรานำดนตรีแตกต่างสไตล์มาผสมผสานดนตรีกันจัดอีเวนต์ขึ้นมาในประเทศไทย ข้างหน้าเราจะมี exhibition ที่เป็นตั้งแต่ยุคคลาสสิก ยุคแจ๊ส แล้วก็มาจนถึงยุคปัจจุบันที่เป็น Hip-Hop ครับ ถ้าสนใจแนวทางที่ Hennessy เราเป็นอยู่นะครับ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง facebook.com/hennessythailand นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็เป็น facebook.com/hipkingdom นะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Hennessy Lounge นะคะสองคนนี้เป็นเพื่อนหนุ่มและเพื่อนสาวของส้มนะคะ ที่ลากเหยื่อสองคนนี้มาเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ที่ Hennessy Lounge เนี่ยมี DIY เครื่องดื่มที่เรียกได้ว่าเป็น character ของผู้ดื่มโดยเฉพาะนะคะ
มีเครื่องดื่มมาแนะนำ2ตัวเป็น DIY มี 2 สูตร จะมี Lemon Tea มีอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Root of Legacy
เคยมางาน Hennessy กันมาก่อนหรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยค่ะนี่ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
เคยไปแวบๆนะที่ RCA นะครับครั้งที่แล้วก็จะมีบูลินเทอริกิบอยส์อะไรเงี้ย
พูดถึงปาร์ตี้ของ Hennessy เนี่ยคาดหวังอะไรเมื่อเดินเข้ามาแล้วแบบว่าเป็นไงบ้าง
ก็เห็นเรารู้สึกเกินคาดนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็แบบกำลังพูดกับเพื่อนก่อนขึ้นมาว่าเฮ้ยขึ้นมาจะเป็นไงอะอะไรเงี้ยแต่ว่าขึ้นมาก็ชอบค่ะ
ผมว่าเป็นกันเองครับเป็นแบบอะไรที่แบบสบายๆแบบผมชอบอะฮะ
แล้วถ้านึกถึงแบรนด์ Hennessy นึกถึงอะไรคะ
มันดูเก่าแต่ว่าเก่าแบบไม่ได้เก่าแบบไม่คลาสสิกอะมีการผสมผสานของแนว street ซึ่งแบบแบรนด์นี้เนี่ยว่ามันตอบโจทย์ได้ดีมาก
รู้สึกถึงแบบศิลปะแล้วก็มีเรื่องราวมาตั้งแต่สมัยแบบ 1980 อะไรเงี้ย
โอ้โห ตัวจริงมากๆ รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้มาร่วมงาน Hennessy Artistry ในครั้งนี้ค่ะ
すごいとても素敵な会場の雰囲気で、本当に呼んで
แน่นอนสนุกอยากมอบสิ่งดีๆให้ก็คือเสียงดนตรีเสียงเพลงให้ก็อยากให้มีงานอย่างนี้บ่อยๆ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ
เตรียมไฮไลท์อะไรมา
วันนี้นอกจากเราจะได้เล่นกับวงเองเนี่ยมี Flure มาแจมกับพวกเราด้วย
ความเป็นกันเองแบบสนุกสนานที่สุดในชีวิต เหมือนว่ามาเล่นดนตรีเพื่อนฟังแล้วก็เพื่อนมาดูดนตรี ก็นั่นแหละเป็นไฮไลท์ที่เราอยากจะทำให้
ฝากความรู้สึกที่มีต่อ Hennessy หน่อยว่า Hennessy เนี่ยเป็นยังไง
พอได้ยินแบรนด์นี้มานมนานมากตั้งแต่ยังละอ่อนอยู่ จนตอนนี้เนี่ยเปิดประตูเดินเข้ามาผมก็ยังเจอ Hennessy อยู่ ผมเลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากอะเป็นตำนานซึ่งไม่มีวันตาย
เป็นความคลาสสิกสามารถปรับตัวอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันได้คือไม่ตกเทรนด์ต้องอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆครับนั่นคือสิ่งที่ผมเห็น
Think like a classy, like guy with a pipe and a fireplace and
It's a classy drink.
ถ้าอยากสนุกกับปาร์ตี้ที่ไม่ซ้ำแบบใครนะคะ ตามมาดูได้ที่ www.hipkingdom.com หรือว่า facebook.com/hipkingdom ค่ะ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะคะ HIPKINGDOM YouTube Channel ค่ะ แล้วก็ติดตามปาร์ตี้ที่มันๆกับเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ